ายของชำแต่ตัวนี้สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่เราเพิ่งทำขึ้นมาใหม่เมื่อเมื่อเร็วๆนี้แหละค่ะเพราะว่า
อือฮึ ครับ อืม
เอ่อทางชุมชนเรามันเป็นชุมชนท่องเที่ยว
ครับ
พี่ก็เลยทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาเอ่อไม่ใช่พี่ทำหรอกค่ะมันเป็นของชุมชน
ครับ ครับ
ทีนี้ทางชุมชนเขาก็มีปัญหาเรื่องการขายเรื่องการตลาดเรื่องอะไรเราเป็นที่ท่องเที่ยวชุมชนใช่ไหมคะเราก็เลยเขาก็เลยเข้ามาคุยกับเราว่าพอลองเอาสินค้าตัวนี้มาขายลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
พี่ก็เลยบอกโอโอเคเดี๋ยวจะลองทำให้เดี๋ยวจะลองดูให้ว่าเผื่อมีแขกเอ่อเข้ามาเที่ยวในชุมชนเราอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ลองเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่ะไปวางขายดูร่วมกับชาวบ้านมันก็คือคือสินค้าตัวนี้
อืม ครับ คืออะไรเอ่ย
เป็นร้านินนะคะเป็นปลาร้านินนะคะปลาร้านินกระชังแม่น้ำโขง
อ๋อ ว้าว
ค่ะอันนี้เป็นเนื้อล้วนค่ะ
ครับ
เป็นเนื้อล้วนชาวบ้านเขามีปัญหาเรื่องการตลาด
อือฮึ
คือเวลาตลาดมันมันราคามันตกต่ำอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
คือทางทางคนที่มารับซื้อก็ซื้อเขาแบบถูกมาก
อืม
เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกันมันก็เลยบางทีมันการมาซื้อมันล่าช้ามันอะไรแล้วมันทำให้ไซส์มันใหญ่เกินไปค่าใช้จ่ายเขาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นชาวบ้านเขาก็เลยตัดสินใจต้องเอามาแปรรูปแปรรูปเป็นปลาตัวนี้
ครับ อืม ครับ
ทีนี้มันเยอะมันเยอะมากเลยเขาก็เลยมาคุยกับเราว่าทำยังไงเขาถึงจะขายตัวนี้ออกไปได้
ครับ
เราก็เลยช่วยเขาโดยการเอามาทำอย่างนี้ขาย
ครับ
ขายพอขายไปได้สักพักหนึ่งเราก็เริ่มมาเป็นแปรรูป
อือฮึ
เป็นน้ำพริก
ครับ
อันนี้เราจะอันนี้อันนี้เราซีลซีลถุงพลาสติกเพื่อตัวนี้เพื่อว่าเราส่งเมืองนอกแต่วันนี้เรามีออเดอร์อเมริกาสิบกิโลเราจะซีลเป็นแบบนี้แบบนี้ค่ะ
ครับ ว้าว อืมเยี่ยมเลยครับ
ค่ะแต่ถ้าขายในประเทศเราจะใช้เป็นกล่องแบบนี้
ครับ
คือขนาดเท่ากันสองร้อยห้าสิบกรัมเท่ากัน
อือฮึ
ขายที่กล่องละหนึ่งร้อยบาท
ครับผม
แล้วก็ตัวเล็กตัวเล็กกล่องที่หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยขายที่ห้าสิบบาท
ครับ
แล้วก็มาแปรรูปขายช่วยชาวบ้านนะคะ
ครับ
ขายไปขายมาก็มันก็พอจะขายได้
ครับ
ขายได้เราก็เลยเริ่มทำนั่นทำนี่มาพักหลังๆเนี่ยก็คือทางทางไปรษณีย์ไทยเขาเห็นว่ามันเป็นสินค้าเกษตรที่ว่าเราต้องการช่วยช่วยช่วยเกษตรกรช่วยชุมชนไปรษณีย์ไทยเขาก็เลยเข้ามาช่วยเราโดยการลงขาย
ครับ ครับ อืม
Thailand Postmart ก็คือหมายความว่าไปรษณีย์ทุกทุกพื้นที่ในประเทศไทยคือร้านค้าของเราคือทางไปรษณีย์เขาก็จะออเดอร์มาให้เราส่งไปแล้วก็เขาก็จะขายวางขายที่ไปรษณีย์ให้เรามามาภาคหลังก็คือเราจะทำการตลาดตรงนี้แล้วเราก็ขายออนไลน์ก็ขายออนไลน์ด้วย
ครับ ว้าว ครับ อือฮึ ครับ ครับผม
ช่วงนี้ยอดมันก็แผ่วๆนะคะก็เข้าใจ
ครับ
ยอดจะค่อนข้างแผ่ว
ครับ
นอกจากตัวตัวตัวนี้ไม่มีก้างนะคะแต่ตัวนี้มีก้าง
ครับ
บางบางเจ้าเขาก็ทำเป็นแบบมีก้าง
อา ครับ
ตัวนี้ตัวนี้จะมีก้างเป็นทั้งตัวแต่ว่าเขาเอาหัวออกแล้ว
อือฮึ
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของเรามีสามสี่ตัวแค่นี้ค่ะมีคือปลาร้าที่เรากำลังทำกันอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ ส่วนใหญ่ที่ส่งออกเนี่ยจะเป็นตัวไหนครับพี่ ที่เรามีการส่งออกไปต่างประเทศ
ส่วนใหญ่เอ่อจริงๆลูกค้าที่ฝั่งที่ที่ทางนู้นนะคะเขาอยากได้ปลาร้าตัวนี้
ครับ ครับ
แต่ทีนี้มันมีปัญหาเรื่อง ขนส่งเรื่องพอเข้าเมืองเขาแล้วมันเข้าไม่ได้เพราะเขารู้สึกว่า
อา ครับ
มันดิบมันเป็นปลามันเป็นเหมือนมันไปขัดนโยบายอะไรของเขาก็ไม่ทราบอะค่ะ
อืม ครับ
คือมันเข้าไม่ได้
อา
เขาเราก็เลยขอขอ
แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นน้ำพริก
ขอ ค่ะก็เราก็เลยขอลองส่งตัวน้ำพริกนี้ไป
ครับ
ส่งพอส่งไปแล้วมันส่งไปได้เราก็ส่งไปประมาณเจ็ดแปดรอบแล้วประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับผมส่วนใหญ่จะเป็น
ส่งไปให้เขาเขาก็ขายได้
เป็นคนไทยที่อยู่ที่โน่น หรือว่าเป็นชาวต่างชาติครับที่ทาน
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นคนไทยเนาะ
เป็นคนไทยค่ะเป็นคนไทยที่อยู่อยู่ทางโน้นทางโน้นแล้วเขาก็
ครับ อืม
เออเขาก็มีกลุ่มกลุ่มคนไทยของเขาด้วยกันนะคะเขาก็ซื้อไปซื้อไปแล้วเขาก็ไปกระจายขายให้กัน
ครับ อืม
เขาก็บอกว่ามันอร่อยมันเผ็ดแต่ว่ารสชาติเราก็ทำทำเผ็ดค่อนข้างเผ็ดละค่ะเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวเค็มอะไรทุกมันก็ครบรสนั่นแหละค่ะ มันจะเป็นปลาร้าตัวนี้นะคะ
ครับ
คือขั้นตอนการทำของเราก็คือเราเอาปลาร้าตัวนี้ค่ะ ไปอบ อบให้สุก
ครับ
อบให้สุกแล้วทีนี้เอ่อมันก็มีก้างนิดหน่อยแล้วก็อาจจะใช้วิธีการบด อบสุกแล้วเราก็ไปบดกับน้ำมะขามเปียก
อืม ครับ
ทีนี้ทีนี้เราก็เอาลงไปคั่ว ไปคั่วคั่วให้มันเดือดได้สักพักหนึ่งเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล
ครับ
เอ่อด้วยเอ่อ หอมเจียวกระเทียมพริกป่น
ครับ
รสชาติมันออกมามันเป็นปลาตัวใหญ่นะคะอาจารย์แล้วทีนี้มันออกมามันก็เลยมันมันก็เลยดูมันเหมือนไม่เหมือนน้ำพริกปลาตัวเล็กๆปลาตัวใหญ่มันจะมีความปลาปลานิลกระชังตัวนี้คือเขาจะมีความมันในตัวของเขาเอง
ครับผม อืม ครับ อา
เวลาเวลาเราทำน้ำพริกออกมามันก็จะเป็นออกเป็นเหมือนมันๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือมันเป็นมันปลาหอมกระเทียมเจียวหอมหอมเจียว
ครับ ครับ
แล้วก็พริกป่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ข่าวว่าปลา
คือ
ปลาที่หนองคาย ปลาเลี้ยงในกระชังแม่น้ำโขงเป็นปลาสุขภาพดี เพราะว่ายน้ำตลอด
ใช่ใช่เพราะว่าเขาว่ายทวนน้ำน้ำมันน้ำไหลไงคะเขาว่ายทวนน้ำปลาเนื้อแน่นแล้วเนื้อเนื้ออร่อยค่ะยิ่งเป็นปลาสดเนี่ยจะเนื้ออร่อยอร่อยมากเลยจริงๆอยากให้พามาทานเวลาเวลามีแขกเข้าสวัสดีค่ะ
เพราะว่าน้ำน้ำเขาจะไหล <chuckles> ครับครับ อืม ครับ อืม อาจารย์วิชัยครับจาก
สวัสดีค่ะ
พระจอมเกล้าพระนครเหนือครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้ครับสวัสดีครับท่านผู้ประกอบการนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ปลาแข็งแรงฮะหนองคายพี่นันนะครับสวัสดีพี่นันครับผม
พี่นันครับพี่นัน ครับผม
ค่ะค่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์เอกเชิญต่อเลยครับ
สวัสดี
ครับครับพี่นันกำลังนำเสนอตัวผลิตภัณฑ์ครับว่าตอนนี้เนี่ยของทางผลิตภัณฑ์ของสถานประกอบการเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะก็ความตั้งใจก็คือนำเอา
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์จาก เกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ก็คือจังหวัดหนองคายครับเอามาแปรรูปแล้วก็ช่วยส่งเสริมเรื่องของการตลาดแล้วก็ของพี่นันเองเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกับทั้งแปรรูปด้วยแล้วก็เป็นการตลาดจำหน่ายให้ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์หลักๆอยู่ประมาณสี่อย่างเนาะพี่นันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ได้ได้แนะนำเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีบางอย่างก็ส่งออกไปที่อเมริกาแล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะส่งออกไปมากกว่านี้
ค่ะ จริงๆเราจริงๆเราอยากส่งออกทุกตัวนะคะเออเราก็ไม่แน่ใจคือเราก็ไม่ได้มีความรู้เอ่อขนาดว่าเราต้องทำยังไงเราถึงจะส่งได้
อือฮึ ครับ อืมครับ
ยิ่งตลาดที่เราต้องการมากก็คือจีน
ครับ ครับ
จีนเพราะว่ากำลังซื้อของเขาน่าจะเยอะแต่อเมริกาเนี่ยตลาดของเขามันเป็นความโชคดีของเราด้วยคือ
ครับ
ถึงตลาดของเขาจะแคบแต่ว่ามันเป็นความโชคดีของเราที่เราสามารถส่งไปได้อาจจะเป็นกำส่วนที่นิดหน่อยแต่ว่าเราก็คิดว่าเออนั่นมันก็เป็นโชคดีของเราว่าเราสามารถส่งไปได้เพราะว่า
ครับ ครับ
ตลอดเวลาหนึ่งหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาก็ สั่งซื้อของกับเราพวกน้ำพริกเนี่ยค่ะตลอด
ครับครับ ก็อาจจะลองมองอย่างนี้ก็ได้ครับพี่นันทวันก็คืออนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเนาะให้เหมาะกับหนึ่งก็คือกลุ่มลูกค้าคนไทยที่อยู่ในต่างแดนนะครับสองเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
กลุ่มคนต่างชาติเลยที่อยากจะบริโภคสินค้าไทย อาจจะลองมองสอง
ค่ะ
สองกลุ่มนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวลองมาดูว่าสินค้าเราควรจะปรับยังไงแบบไหนนะครับแต่ว่าสำหรับในครับ
เออคุณ ค่ะค่ะคุณต่อเลยค่ะ
อ่าแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยทางทางสสวเองที่เข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของโครงการ Boost Up ปีหกสี่นี้ก็จะเป็นเรื่องของการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเอามาช่วยในการพัฒนาผู้ประกอบการให้มีศักยภาพแล้วก็สามารถที่จะแข่งขันได้นะครับอย่างเช่นเทคโนโลยีที่ช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการเนาะอ่าตั้งแต่กระบวนการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าเรื่องของการเตรียมการขายนะครับข้อมูลต่างๆพวกนี้
ค่ะ
มันคือสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องเอามาวิเคราะห์ว่าทิศทางของการพัฒนาของธุรกิจเราจะไปในแนวไหนนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคือสิ่งที่เราจำเป็นนะฮะถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลเรามีการเก็บข้อมูลที่ดีพอแล้วก็วิเคราะห์สามารถที่จะคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่าสินค้าไหนมันจะมีแนวโน้มหรือที่จะขายได้เนาะอันนี้โอกาสที่ผู้ประกอบการจะประสบความสำเร็จก็จะมีสูงนะครับซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ก็จะมาช่วยในเรื่องการเก็บข้อมูลต่างๆเหล่านี้แหละครับช่วยแล้วก็นอกนั้นก็คือเอาเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ค่ะ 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 ค่ะ
ทำยังไงจะกระตุ้นให้เกิดยอดขายทำยังไงจะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยขายสินค้าได้เพิ่มจากเดิมที่เรามีอยู่หากลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้ในขณะเดียวกันเนี่ยเราบริหารจัดการกลุ่มลูกค้าเก่า คือลูกค้าเก่าก็อย่าทิ้งลูกค้าใหม่ก็ต้องหามันถึงจะสามารถเพิ่มยอดขายได้ต่อเนื่องเนาะ
ใช่ค่ะค่ะ
อ่าเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบางทีเนี่ยเราหาแต่ลูกค้าใหม่แต่ลืมลูกค้าเก่า
ค่ะ
ระบบในการบริหารจัดการลูกค้าเก่าเราควรจะต้องทำยังไงซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องมาดูกันนะครับทีนี้เดี๋ยวในภาพรวมเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ทางอาจารย์วิชัยนะครับได้ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะกับทางพี่นันว่าในรอบนี้นะครับทางสสวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาช่วยอะไรบ้างแล้วก็โครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่นันยังไงเชิญอาจารย์วิชัยครับเชิญครับ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์เอก
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เอกสวัสดีครับพี่นันอีกครั้งนะครับก็อาจารย์วิชัยรุ่งเรืองอนันต์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็มาในนามของโครงการนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
Boost Up New Entrepreneur ของสสวนะครับซึ่ง
ค่ะ
สสวนี้ก็สนับสนุนงบประมาณให้กับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับมาเป็นทีมที่ปรึกษานะครับซึ่งในโครงการนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยก็ได้เรียนเชิญอาจารย์เอกนะครับ
ค่ะ
เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในพื้นที่ภาคอีสานนะครับซึ่งก็คงได้มีการประสานกับทางพี่นันแล้วนะครับโดยโครงการนี้เป็นโครงการที่สสวให้งบประมาณสนับสนุนทางมหาวิทยาลัยมานะครับผู้ประกอบการไม่มีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับโดยโครงการนี้จะมีกิจกรรมหลักๆทั้งหมดสามกิจกรรมกิจกรรมที่หนึ่งเป็นเรื่องของการวินิจฉัยนะครับซึ่ง
ค่ะ
ก็คือกิจกรรมในวันนี้ที่พี่นันเสียสละเวลามานะครับจากนั้นมาเรามีการเลือกเทคโนโลยีที่เหมาะสมโครงการนี้เน้นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับไม่ไปแตะเรื่องของการพัฒนาบรรจุภัณฑ์ไม่แตะในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ
ค่ะยินดี ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีที่เลือกเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยีที่พยายามช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถ ทำให้อะไรนะธุรกิจตัวเองดีขึ้นนะครับจากนั้นมาทางอาจารย์เอกกับทีมของอาจารย์เอกนะครับซึ่งก็จะว่าอาจารย์ปอใช่ไหมฮะ อาจารย์เอก
ครับ ใช่ครับอาจารย์ปอครับครับผม
ท่านหนึ่งนะครับผม นะฮะก็อาจจะได้ไปพบกับผู้ประกอบการนะฮะก็ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับในระยะเวลาโครงการนี้ก็อยู่ประมาณถึงประมาณสักเดือนสิงหานะครับซึ่งก็จะมาสอนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีการใช้โปรแกรมซึ่งอันนี้ก็ฝากทางพี่นันว่านี่คือทิศทางที่รัฐจะช่วยกับผู้ประกอบการจะเริ่มเปลี่ยนแล้วครับพี่จากเดิมสักสิบปีที่แล้วก็เริ่มตัวบรรจุภัณฑ์เริ่มมีเรื่องของตัวอะไรนะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับปรับปรุงกระบวนการผลิตนะครับปีสองปีหลังเริ่มมีเรื่องตลาดออนไลน์นะครับถัดจากตรงนี้ไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่จะ พัฒนาให้ผู้ประกอบการเนี่ยเริ่มใช้เทคโนโลยีซึ่งตรงนี้นะครับสสวก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานภาครัฐก็ได้เริ่มได้ทำซึ่งผมเชื่อว่าในระยะถัดไปในหน่วยงานรัฐหลายๆหน่วยงานก็อาจจะมี ได้เริ่มทำในลักษณะนี้ต่อไปนะครับจากนั้นมากิจกรรมสุดท้ายซึ่งพอดีพอเข้ามาฟังช่วงพี่นันแจ้งว่าได้มีการส่งออกก็ฝากเชิญชวนนะฮะโครงการนี้มีโครงการที่เรียกว่า Business Matching คือจับคู่ธุรกิจเน้นการขายแบบขายส่งนะครับไม่ใช่เป็นลักษณะของการขายปลีกนะครับโดยที่ทางมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งจะมีทีม
อืม ค่ะ
Organizer เนี่ยเขาก็จะ matching ผู้ซื้อมาให้พบกับผู้ขายซึ่งก็คืออย่างของพี่นันนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมดูแล้วเนี่ยสินค้าของพี่นันส่งออกเพราะฉะนั้นโดยปกติคุณสมบัติอันนี้ได้อยู่แล้วนะครับก็ฝากอาจารย์เอกได้เรียนเชิญพี่นันตรงนี้เลยนะครับโดยที่ตัวนี้เป็นลักษณะของการ matching ออนไลน์อย่างนี้ครับพี่นันเขาก็จะมี
ค่ะ
มีอะไรนะ ชื่อที่อยู่ของผู้ที่สนใจสินค้าของพี่นัน เราก็จะ
ค่ะ
matching ให้เจอกับพี่นันนะครับซึ่งระยะเวลาตอน matching นี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในช่วงประมาณสักสิงหาโดยประมาณแล้วกันนะครับซึ่งอันนั้นนะก็จะเป็นภาพที่ทางโครงการช่วยเหลือกับผู้ประกอบการซึ่งเป็นโครงการที่ทำทั้งประเทศในส่วนอีสานนี้เราก็ได้อาจารย์เอกเนี่ยเป็น ทีมที่ปรึกษาของมหาวิทยาลัยนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมกว้างๆของโครงการนะครับงั้นลำดับถัดไปรบกวนอาจารย์เอกเข้าสู่ในเรื่องของการวินิจฉัยลำดับถัดไปเลยครับ
ได้ครับขอบพระคุณท่านอาจารย์วิชัยนะครับ ก็ เห็นจากที่พี่นันได้นำเสนอแล้วเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีเลยนะครับ โดยเฉพาะในของในเรื่องของการทำ business matching นะฮะเดี๋ยวนี้ผมขออนุญาต
อืม
เปิดข้อมูลตรงนี้ให้พี่นันดูสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของ business matching ผมต่อยอดจากอาจารย์วิชัยนิดนึงครับ ซึ่งเราจะมีการคัดเลือกนะทั้งหมดทั่วประเทศครับพี่นันสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
รายที่เข้าร่วมโครงการในรอบนี้นะครับจาก สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
รายเนี่ยจะคัดเลือกให้เหลือเพียง สี่สิบ รายเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้น สี่สิบ รายนี้นะฮะที่จะมาเข้าสู่การจับคู่นะครับเป็น business matching หรือว่าจับคู่ธุรกิจออนไลน์ ก็จะหาคนที่เขามีศักยภาพอย่างเช่นเทรดเดอร์นะคนที่จะเอาสินค้าพี่นันออกไปขายต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะหาวิธีการของเขาเองครับพี่ว่าเอ๊ะจะทำยังไงสินค้าจะออกไปได้
อ๋อ
แล้วอาจจะสำรวจมาให้พี่นันด้วยซ้ำว่าถ้า
ค่ะ
สินค้าแบบนี้อ่ะประเทศจีนอ่ะอยากได้สินค้าประมาณไหนพี่นันผลิตให้ได้ไหมถ้าได้เขาก็ยินดีที่จะรับซื้อแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็คือว่าเราจะต้องมาเตรียมข้อมูลนะเราจะต้องมาเตรียมข้อมูลให้ดี
อ๋อ ยินดีเลยค่ะ
เช่นปลานะข้อมูล
ค่ะ
story เราต้องต้องแน่นปึ๊กเลยพี่ปลามาจากที่ไหนนะแหล่งผลิตยังไงมีคุณภาพยังไงเนาะกระบวนการผลิตเป็นยังไงทั้งหมดนี้เดี๋ยวมาเตรียมกันนะครับเอาให้เป๊ะๆเลยเนาะเพราะว่าในตอนท้ายเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในการจับคู่ธุรกิจออนไลน์ก็อยากให้ผู้ประกอบการนะที่อยู่ในในในโซนอีสานเนี่ยมีโอกาสได้ matching แล้วก็ได้มีโอกาสส่งออกมันก็จะได้ช่วยเหลือกระจายรายได้กลับคืนไปสู่ชุมชนด้วยเหมือนที่พี่นันตั้งใจ
ค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ในกลุ่มสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ครับ
ตอนนี้พี่ได้อยู่ในกลุ่มสองร้อยห้าสิบไหมคะ
ก็ อ่าอยู่ในกลุ่มสองร้อยห้าสิบครับพี่นันนะ
อ๋ออ๋อเดี๋ยวจะรอผลคัดเลือกอีกทีที่ที่จะจะได้อยู่ในกลุ่มสี่สิบ
นะครับ ถือว่าอยู่ในกลุ่มสองร้อยห้าสิบ สี่สิบราย
สี่สิบ
คนใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ดู
อ๋อ
ซึ่งอันนี้
แล้ว
ค่ะ
พี่นันมีลุ้นครับพี่จากที่ผม
มีโอกาสมีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นมีลุ้น
อ๋อค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาเตรียมข้อมูลด้วยกันนะครับแล้วก็พวก
มากเลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆเดี๋ยวผมลงพื้นที่แล้วเดี๋ยวไปดูช่วยนะครับว่าเราจะต้องมีการปรับหรือการเตรียมยังไงดีนะครับแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่อยากจะช่วยพี่นันในโครงการนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเอาเทคโนโลยีนะครับเข้ามาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการเพราะว่าดูๆแล้วนะครับสิ่งที่
ค่ะ
พี่นันต้องการเลยเนี่ยเท่าที่ผมดูก็คือว่าจริงๆเราจะต้องเอาข้อมูลผลิตภัณฑ์เนี่ยขึ้นไปอยู่บนออนไลน์แล้วก็ทำเป็นเหมือนกับแคตตากรีหรือเป็นหมวดหมู่ครับเพื่อให้ง่ายต่อการที่ลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็เห็นสินค้าของเรานะฮะทำยังไงภาพของเรามันจะสวยนะอยู่บนออนไลน์แล้วเวลาที่ลูกค้าทักมาเราจะมีการให้ข้อมูลยังไงนะครับตัวเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเรามีการขายกับลูกค้าทั่วๆไปด้วยเนี่ยเวลาที่มีคนทักเข้ามาเยอะๆพี่นันตอบทันไหมฮะ อาจจะไม่ทันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีเทคโนโลยีที่เป็นผู้ช่วยขายหรือตัวแชทบอทเนี่ยเข้ามาช่วยก็จะเป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นจนถึงขั้นลูกค้าที่บอกว่าลูกค้าอยากได้ละสนใจมากๆแล้วนะฮะตรงนี้เนี่ยค่อยจะเข้าไปสู่เรื่องของการคุยกับแอดมินซึ่งอาจจะเป็นตัวพี่นันเองหรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่พี่นันเซตขึ้นมาให้ดูแลระบบตรงนี้นะครับเดี๋ยวที่ปรึกษาจะลงไปสอนแล้วก็แนะนำวิธีการใช้งานนะครับตรงนี้ไม่ยากเนาะแล้วก็จะเป็นเทคโนโลยีที่ให้พี่นันใช้งานได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับสิ่งที่พี่นันมีอยู่เช่นตัว Facebook ตัว ไลน์ ที่ทำอยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่ยากนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีในกลุ่มที่หนึ่งตรงนี้จะเข้าไปช่วยได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับในการที่จะ
ค่ะ ค่ะ แต่จริงๆ
ขับเคลื่อนธุรกิจของพี่นัน
Facebook เรา Facebook
ครับ
เอ่อ Facebook เราก็ใช้ Facebook Page เราก็มีแล้วก็
ครับ อือฮึ
ไลน์ ไลน์ โอ เอ เราก็มีแต่ก็จริงๆก็คือเรายังไม่
ครับ
ไม่เก่งขนาดที่ว่าจะต้องใช้ได้ทุก
อ่า
ทุกๆเอ่อ
ทุกอย่าง
เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟังก์ชันทุกๆฟังก์ชันทุกๆอย่างเนี่ยเราไม่สามารถที่จะใช้ได้หมดเพราะเราก็ไม่ความรู้เราก็ไม่ได้ได้เยอะขนาดนั้น
ครับผม ครับตอนนี้
คือเราก็ตั้งตั้งเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ได้มีการเก็บข้อมูลไหมครับพี่นันว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยทางช่องทางออนไลน์หรือทางช่องทางเหล่านี้ครับมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนฮะ
แต่ว่า ส่วนมากเข้ามาทางช่องทางออนไลน์ค่ะออนไลน์นี่หมายความว่าอย่างอย่างที่ลงลง
อืม
Facebook ไปทั้ง Facebook ส่วนตัวแล้วก็ทางหน้าเพจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
คือลูกค้าก็ทักเข้ามา เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะขายทางออนไลน์
ครับผม โอ้โห
แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่พี่ออกจะมีจะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เขามาเอาสินค้าของเราไปขายในการออกบูธ
ครับ
ออกบูธทั้งในจังหวัดเนี่ยค่ะบูธต่างๆบูธเอ่อ
อืม
แต่ว่ามันก็ไปออกแต่ว่ามันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่คือยอดมันไม่ปัง
ครับผม
แต่ว่าออนไลน์เนี่ยยอดมันดูถ้ายอดมันจะปังกว่าอะไรเงี้ยค่ะคือเราขายเองและอีกอย่างหนึ่งคือที่ทางทางไปรษณีย์
ครับผม อ่า
Thailand Postmart ที่เขาช่วยเราอันนี้ค่ะก็ก็โอเคในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นลักษณะการขายออฟไลน์
ครับ ครับ
การขายออฟไลน์คือเขาก็จะไปคุยกันในกลุ่มของของไปรษณีย์ทั่วประเทศด้วยกันใครสนก็มีเจ้าหน้าที่ของทางนี้ที่เขาเป็น
อืม
เชียร์เราอยู่เนี่ยเขาก็เสนอ present present สินค้าให้เรา
ครับ
ก็ได้ขายบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าเราก็สนใจเนี่ยแอนเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยบริหารจัดการอะไรของเราเราก็เลยสมัครเข้ามาในโครงการนี้คือเราพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาตรงนี้ไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม สุดยอดเลยครับพี่นันเยี่ยมมากๆเลยครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตทำแบบประเมินนิดนึงนะครับ เพื่อดูความพร้อมและความตั้งใจนะครับ
อ๋อค่ะ
ในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้กับสสว
ค่ะได้ค่ะ
แล้วก็ทางพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะฮะ อ่ะโอเค ผมจะอ่านเป็นคำถามนะครับ
ค่ะ
ถ้าตรงไหนพี่นันมี พี่นันตอบว่ามีนะครับ ตรงไหนไม่มีตอบไม่มีนะครับ
ค่ะ
จะประเมินทั้งหมดสี่ด้านด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ด้านที่หนึ่งครับ จะเป็นด้านความพร้อมในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ตรงนี้นะฮะสถานประกอบการมีบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่นะครับ ที่จะจัดตั้งมาเพื่อดำเนินการปรับปรุงพัฒนาเรียนรู้นะครับ แล้วก็ต่อยอดโดยการถ่ายทอดของทีมที่ปรึกษาที่จะลงไปเนี่ย ตรงนี้พี่นันสามารถที่จะจัดสรรบุคลากรได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เยี่ยมครับ
ตอนนี้เรามีทีมที่เอ่อพร้อมที่จะอยู่ในกลุ่มของเราประมาณ เอ่อลำดับต้นๆคือประมาณเจ็ดท่านถึงเจ็ดถึงสิบท่านค่ะ
สุดยอดเลยครับผม ได้เลยครับ ต่อไปนะฮะจะเป็นด้านเวลานะครับ สามารถจัดสรรเวลาให้กับทีมที่ปรึกษาหรือว่าทีมงานเนี่ย
ค่ะ
ลงพื้นที่นะครับ ไปถ่ายทอดความรู้แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆให้ตรงนี้สามารถจัดเวลาได้ไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะแต่ขอล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าเราต้องเคลียร์คนอื่นด้วย
ได้ครับผม ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมีการนัดหมายล่วงหน้าก่อน
ได้ค่ะ ได้
แล้วก็แจ้งสถานประกอบการให้ทราบก่อนก่อนที่จะเข้าไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ต่อไปจะเป็นด้านข้อมูลครับ
ค่ะได้
ทางพี่นันสามารถเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ แล้วก็สามารถนำข้อมูลนั้นกลับมาวิเคราะห์เพื่อต่อยอดและก็พัฒนากิจการของเราให้เติบโต ตรงนี้สามารถเก็บข้อมูลได้ไหมครับ
หมายถึงข้อมูลสินค้าหรือหมายถึงข้อมูลลูกค้าคะ
จริงๆข้อมูลทุกอย่างเลยครับพี่นัน เพราะถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญทั้งเรื่องของยอดขายเรื่องของข้อมูลสินค้าต่างๆแล้วเนี่ย
อ๋อ ค่ะเราเก็บเก็บไว้ค่ะ
ครับผม
เราจะเก็บไว้ทุกอย่างเลยข้อมูลแม้กระทั่งสูตรการทำขั้นตอนการทำ
อ่า เยี่ยมเลยครับผมครับ
ค่ะเก็บไว้ค่ะ
แทรกแทรกจันเอกนิดนึงนะครับตรงนี้แต่ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ต้องเอามาวิเคราะห์ด้วยนะครับแล้วโดยส่วนของโครงการเราเตรียมเรื่องของกระบวนการให้แต่การวิเคราะห์จะเป็นส่วนของพี่นันเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เป็นข้อมูลทางธุรกิจทางโครงการจะไม่ได้ไป
ครับผม
อะไรนะจะเข้าไปสอบถามนะครับก็จะเป็นการเตรียมแพลตฟอร์มต่างๆให้นะครับก็รบกวนพี่นันว่า
อืม
อ๋อค่ะ
ถ้ามีการใช้แล้วก็พยายามอะไรนะฮะเอาอันนี้ผมฝากแชร์เสริมกับอาจารย์เอกเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เล่าไปสำหรับการวินิจฉัยรายแรกกรณี Facebook เหมือนกันนะครับให้ลองดูว่ามันมีการช่องทางยิง ad อยู่แล้วผมว่าผู้ที่ใช้ก็จะทราบนะครับเพียงแต่ยิง ad ตรงนี้ไปเดี๋ยวให้ต้องลอง อะไรนะฮะเก็บข้อมูลว่าไอ้ ad ที่เรายิงไปมันตรงกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า
ครับ
เราจะเจอว่าผู้การหลายที่เนี่ยเป็นยิง ad แบบกว้างๆเพราะกลัวว่าคนจะอ่านน้อย นะฮะก็ยิงแบบโอ้โหคือเขาเรียกว่าแบบปูพรมนะฮะคราวนี้พอปูพรมปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงประเด็นเราสิ่งที่เราต้องการคือเราอยากจะหาเจอผู้ซื้อมากกว่าผู้ที่เห็นโพสต์
ใช่ค่ะ
นะฮะอัน
การยิง ad เนี่ยค่ะเราต้องการคำปรึกษามากเลยเพราะว่าเราเคยยิงไปสองสามครั้งแล้ว
ครับ
คือมันได้แต่ยอดไลค์นะคะมันไม่ได้ยอดซื้อ
อืม ใช่ ใช่ซึ่งอันนี้
เราก็เลยเอ๊ะยังไงนะเราต้องคือเราก็เลยอยากหาหาทีมหาหาคนที่ท่านที่มีความรู้ค่ะแนะนำเป็นที่
ครับ
ได้
ปรึกษาให้ด้วยว่าการยิง
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เอกอาจจะมีมีเสริม
ad นี่คือเรา
ยินดีครับ
เสริมตรงนี้ฮะแล้วผมคิดว่าเผื่อถ้าจบโครงการนี้ถ้าจะมีการต่อยอดด้วยการ
ค่ะ
หน่วยงานภาครัฐอื่นเนี่ยก็ผมคิดว่าอาจารย์เอกก็จะช่วยกับทางทาง กลุ่มได้นะครับเชิญเลยครับอาจารย์เอกนะครับ
ครับผมครับต่อไปนะครับพี่นันด้านสถานที่นะครับเรามีสถานที่พร้อมที่จะให้ทางทีมที่ปรึกษาเนี่ยลงไปเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีตรงนี้มีความพร้อมไหมครับ
ค่ะมีความพร้อมค่ะ
ครับผมด้านวัสดุอุปกรณ์นะครับที่เหมาะสมกับการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์สารสนเทศอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกสมาร์ทโฟนการทำงานด้วยดิจิตอลต่างๆตัวนี้มีไหมครับ
เอ่อตัวพี่นะคะมีพร้อมพร้อมมากแต่ว่าตัวสมาชิก
ครับผมครับ
เขาอาจจะไม่พร้อมด้วยความรู้
ครับ
เขาอาจจะไม่พร้อมด้วยส่วนมากก็คือความรู้นี่แหละค่ะส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มแม่แม่ไงคะกลุ่มแม่แม่ที่เขาไม่สามารถที่จะใช้สมาร์ทโฟนใช้โทรศัพท์เนี่ยได้แต่ตัวพี่มีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม อืม อ่าถ้างั้นก็คือโฟกัสที่พี่นันเนาะหลักๆก็คือมีถูกไหมฮะ โอเคเยี่ยมครับผม
ค่ะใช่ใช่แต่แม่แม่เขาอาจจะเป็นกลุ่มกลุ่มแรงงานกลุ่มกำลังในการทำอะไร
ครับ ครับผมโอเคครับผมต่อไปจะเป็นด้านการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับอย่างเช่นพวกซอฟต์แวร์นะฮะระบบต่างๆที่เอาเข้ามาช่วยนะครับถ้าใช้อยู่ตอบมีนะครับพี่อันที่หนึ่งก็คือระบบบริหารลูกค้าสัมพันธ์หรือว่า ซี อาร์ เอ็ม ครับ น่าจะยังไม่มีเนาะตอนนี้เราก็
ค่ะไม่มีตัวนี้ยังไม่มีค่ะ
<laughs> ใช้ใช้เป็นบุคลากรอยู่ใช่ไหมฮะยังไม่ได้ใช้ระบบอะไรเนาะ
ใช่
ระบบบริหารการขาย ยังไม่มีเนาะ
เอ่อระบบบริหารก็ยังไม่มีเหมือนกันค่ะ
ครับผมระบบสต็อกครับตอนนี้เราทำยังไงฮะจดเอาหรือว่าลงโปรแกรม
จดค่ะใช้วิธีการจดบันทึกค่ะ
จดเอาเนาะ โอเคครับผมแล้วก็เรื่องของการจัดซื้อนะครับอย่างเช่นพวกซื้อวัตถุดิบอะไรต่างๆเหล่านี้เรามีการออก เป็น billing ออกเป็นใบ พี โอ อย่างนี้ให้ไหมฮะ
เอ่อไม่ได้ยินค่ะ
อ่าเราได้ทำ
ไม่ได้ยิน
ทำเรื่องการจัดซื้อนะฮะเรามีตัวโปรแกรมหรือมีซอฟต์แวร์หรือมีตัวอ่าเป็นปริ้นเป็นใบสั่งซื้อ
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีเหมือนกันค่ะ
ไปให้กับ ยังไม่มีเนาะโอเคครับผม
ยังไม่มีเหมือนกันค่ะ
ระบบบัญชีทำยังไงครับพี่นันจัดการยังไงเอ่ย
ที่จัดการโดยการเขียนมือทำบัญชีมือเลยค่ะ
เขียนมือโอเคครับผมแชทบอทตอนนี้ยังไม่มีเนาะ
ค่ะ ยังค่ะ
ยังไม่มีนะครับระบบขายหน้าร้านก็คือเป็นพี่นันขายเองแต่ยังไม่ได้มีระบบการติดยิงบาร์โค้ดระบบ พี โอ เอส ยังไม่มีใช่ไหมฮะ ค้างครับ <laughs> อยู่ไหนแล้ว ฮัลโหลพี่นันอยู่ไหมครับ
ค่ะอยู่ค่ะ
โอเคอ่ามันมันสะดุดนิดนึงเนาะพี่นัน
มันมัน เน็ตเน็ตสะดุดนิดนึงครับผม
ค่ะ
อ่าเน็ตกระตุกนิดนึงนะครับแต่ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมฮะพี่นัน
ค่ะ ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคครับผมอ่าเรื่องของระบบการขายหน้าร้านตอนนี้พี่นันยังไม่มีตัวโปรแกรมในการช่วยขายเนาะ
ไม่มีค่ะยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มี ครับผมอ่าโอเคงั้นตอนนี้ผมติ๊กไม่มีไปก่อนเนาะอ่าส่วนของการผลิตที่ฟาร์มครับที่การเลี้ยงปลาอะไรต่างๆเหล่านี้เราได้มีการใช้พวกอินเทอร์เน็ตอะไรเข้าไปช่วยจัดการไหมฮะ
เออมันเป็นของชาวบ้านนะคะไม่น่าจะมีค่ะ
ไม่มีเนาะโอเค อ่าเรื่อง
ค่ะ
smart farm ก็น่าจะยังไม่มีเนาะพี่นันเนาะ
ยังไม่มีค่ะ
โอเคครับผมต่อไปจะเป็นด้านความตั้งใจของผู้บริหารนะครับถ้าให้คะแนนเต็มห้าคะแนนนะครับคะแนนน้อยสุดหนึ่งคะแนนนะฮะพี่นันครับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่อยากจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการปรับปรุงกิจการของเราให้ดีขึ้นตรงนี้ให้คะแนนความตั้งใจตัวเองกี่คะแนนครับ
ให้ตั้งให้ตั้งใจเต็มห้าเลยนะคะเนี่ยให้ตัวเองเต็มห้า
เต็มห้าเลยครับ เยี่ยมครับสุดยอดครับผมต่อไปครับเรื่องของทัศนคตินะครับอ่าความยินดีที่จะสนับสนุนทั้งตัวเองและก็ทีมงานให้มีส่วนร่วมตรงนี้ให้คะแนน ความตั้งใจกี่คะแนนครับ
ค่ะเต็มห้าเหมือนกันค่ะ
เต็มห้าไปเลยนะครับโอเคความเข้าใจในกรอบการดำเนินงานและก็วัตถุประสงค์ของโครงการจากที่ผมและทางอาจารย์วิชัยได้แนะนำและให้ข้อมูลไปเมื่อสักครู่ให้คะแนนความเข้าใจตรงนี้กี่คะแนนดีครับ
ค่ะ สำหรับตัวพี่พี่ขอเต็มห้านะคะพี่เข้าใจดีค่ะ
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับผม
ค่ะ
โอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายถ้าได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีได้เข้าร่วมโครงการกับทางสสวและทางพระจอมนะครับแล้วก็ที่ปรึกษาเนี่ยลงไปช่วยคิดว่าเราจะมีโอกาสบรรลุเป้าหมายสร้างยอดขายเพิ่มกลุ่มลูกค้าตรงนี้ให้กี่คะแนนดีครับพี่
ค่ะ อันนี้เราค่อนข้างมั่นใจมากค่ะเหมือนกันเต็มห้าเหมือนกัน
ครับ เต็มห้าเหมือนกันนะครับต่อไปจะเป็นการประเมินตัวเองนะครับเรื่องความเชี่ยวชาญ
ค่ะ
ในการใช้งานเทคโนโลยีครับพี่นันมีความรู้ความเชี่ยวชาญความเข้าใจตรงนี้ให้กี่คะแนนดีครับเต็มห้า
เออพี่มีแค่ระดับหนึ่งนะคะขอแค่ที่สองหรือสามแค่นั้นนะคะ
ประมาณกลางๆเนาะ โอเคเดี๋ยวทุกอย่างเราค่อยมาเพิ่มเติมเรียนรู้ทุกอย่างเรียนรู้ได้นะครับพี่นัน
ค่ะ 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 แต่อันนี้เราคาดหวังเราเข้าเราคาดหวังขอโยนภาระให้ให้กับโครงการที่จะเข้ามาช่วยช่วยดูแลเรา
ครับผมยินดีรับภาระนั้นมาครับพี่นันผมและทางอาจารย์ปอและทีมที่ปรึกษานะ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะขอบพระคุณ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่นัน
ครับผม ครับก็ ยินดีด้วยนะครับพี่นันก็คิดว่าน่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วก็ในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับผมแล้วก็ทีมที่ปรึกษาอาจารย์ปอนะรวมไปถึงทางอาจารย์วิชัยประธานโครงการหัวหน้าโครงการนะครับแล้วก็ทางสสวก็ยินดีสนับสนุนพี่นันอย่างเต็มที่แล้วก็ถ้ามีโอกาสเป็นไปได้ก็อยากจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคายเนาะให้สามารถที่จะมีรายได้นะครับแล้วก็ยืนได้อย่างแข็งแรงมั่นคงมีอะไรก็ปรึกษากันนะครับพี่นัน
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
นะขอให้บอก
ตอนนี้เจ้าของตอนนี้เจ้าของที่แม่แม่ที่กลุ่มที่เขาทำปลาร้าเขา
นะครับ ครับ
เขาดีใจมากเลยที่เราสามารถนำสินค้าของของเขาที่หลายๆตันล้อมบ้านเขาอยู่ไหปลาร้าล้อมบ้านเขาอยู่เราสามารถเอาออกมาขายได้
ครับ อืม ครับผม เยี่ยมเลยครับพี่นัน
เขาดีใจมาก
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดได้เลย
นะโอเคครับอาจารย์วิชัยมีอะไรฝากเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะ
ก็ ก่อนอื่นก็ เป็นกำลังใจให้พี่นันนะครับแล้วก็
ค่ะ
คิดว่าโครงการตรงนี้เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยหลาย ผู้ประกอบการหลายรายคิดว่าไกลตัวผมเข้าใจครับเพราะว่าบางทีมันเป็นความคุ้นเคยความคุ้นชินนะครับแต่อย่างน้อยผมเชื่อว่าเราคงต้องเปิดรับอย่างที่อาจารย์เอกบอกนะฮะเราคงไม่ได้บอกว่าเราเข้าไปแล้วท่านจะต้องเปลี่ยน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยท่านจะได้เริ่มในการปรับตัวนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าพี่นันเห็น ที่รัฐพยายามจะช่วยกับผู้ประกอบการเนี่ยมันก็ มีการพัฒนามาตลอดสมัยก่อน โอท็อป รุ่นแรกๆก็จะเป็นอะไรนะบรรจุภัณฑ์
ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ปรับปรุงกระบวนการผลิตตอนนี้มันก็ถึงจุดที่อาจจะต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามานะครับก็ฝากนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ในเรื่องของตัว Business Matching ก็เรียนเชิญไว้ล่วงหน้าเลยนะครับสองร้อยห้าสิบรายนะฮะคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในสี่สิบรายเพราะดูจากโดยโดยสิ่งที่พี่นันได้นำเสนอแล้วความตั้งใจนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ ยินดีมากค่ะ
อืม
ก็ขออนุญาตเป็นกำลังใจให้กับทางกลุ่มละกันแล้วก็ต้องฝากอาจารย์เอกช่วยดูแล
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบ
นะครับผมงั้นก็ขออนุญาตจบตรงนี้เลยละกันนะคร
ค่ะ ค่ะขอบพัระ
บ
ครับ
คุณนะ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
คะ
มากครับขอบคุณอาจารย์เอกด้วยครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ